วันนี้จะมาเล่าเรื่องการปลูกผักไฮโดรโปนิกให้ฟังนะคะ เห็นผักสวยๆงามๆ บางต้นก็สวยจริงๆนะคะ ถ้าเราปลูกแล้วให้น้ำให้ปุ๋ยพอ แต่ ถ้าปลูกแล้วให้น้ำให้ปุ๋ยไม่พอ อย่างเช่นน้ำแห้ง เดี๋ยวมาดูกล่องนี้น้ำแห้งมากนะคะ จน รากของเขาเนี่ยแห้งด้วยนะคะ ทีนี้ก็มา เห็นสาเหตุของผักไม่สวย รากของผักดำไม่ขาว ถ้าผักสวยๆนะคะ รากเขาจะขาว รากเป็นสีแดง รากเน่า รากเปื่อยนี่ ก็พอจะรู้สาเหตุแล้วนะ นี่เป็นการทดลองปลูก ผักโตถึงได้เข้าใจนะคะ เติมน้ำนี่เติมน้ำครั้งที่2แล้วนะคะ ตั้งแต่ปลูกมานะคะ สัปดาห์ละครั้งนั่นเองนะคะ พอน้ำมันแห้งเราไม่ได้สังเกตนะ ผัก โดยเฉพาะอากาศร้อนๆ ผักนี่จะใบจะยุบนะคะ ยิ่งอากาศร้อนๆ อันนี้ปลูกวางไว้บนพื้นซีเมนต์ บนพื้นปูนเลยนะคะ อากาศร้อนๆ กลางวันมาใบก็จะยุบ นี่ดูรากเขาข้างล่าง อันนี้น้ำแห้ง น้ำแห้งแล้ววางบนกล่องวางบนพื้นปูนนะ พอตกกลางคืนมาอากาศจะร้อน ไอดิน ไอพื้นปูนจะขึ้นมา ทำให้น้ำในกล่องร้อนไปด้วยนะคะ บวกกับน้ำแห้ง เสร็จแล้วรากอยู่ข้างบนน่ะจะฟูๆแล้วก็จะขาว นะ รากข้างล่างก็จะแห้งตายนะคะ ถ้าแบบนี้รากไหนที่ตายตัดออก เอาน้ำเติม มีปุ๋ยก็เติมปุ๋ยเข้าไป ปุ๋ยก็ใช้ประมาณเท่าเดิมก็ได้ หรือลดปุ๋ยน้อยลงนะ เห็นไหม อันนี้น้ำยังเหลือเยอะอยู่ รากก็เลยยังฟู ยังสวยอยู่นะคะ แบบนี้ถือว่าดีอยู่ นี่ เห็นมองดูนี่ผักกำลังโตนะคะ อันนี้เป็นผักกาดขาวห่อนะคะ ตื่นเช้ามาเติมน้ำให้นะคะ วิธีแก้ปัญหาก็ถ้าเห็นรากดำตัดออกไปเลยค่ะ เติมน้ำใหม่ ถ้าเป็นฝ้านะ เป็นฝ้าก็ตักออกนะคะ เติมน้ำใหม่เข้าไปนะคะ รากฟูๆแบบนี้ถือว่าดีนะคะ เติมน้ำใหม่เข้าไปเดี๋ยวก็ดีเองนะคะ ถ้ามีลูกน้ำยุงลาย เอาปลาหางนกยูงปล่อยลงไปเลยนะคะ ปลาไม่ตายค่ะ พอลูกน้ำยุงลายหายเราก็ตักออกไป ถ้ามันมีน้อยก็หมุนเวียนกล่องอื่นไปนะคะ ทุกกล่องนะคะ จะเติมน้ำ วันนี้เติมน้ำทั้งวันเลยนะคะ จนกว่าจะเสร็จเพราะมีหลายกล่องอยู่ นี่ผักพวกนี้สดชื่นนะคะ ถ้าเขาได้น้ำแล้ว ผักจะไม่ยุบไม่เหี่ยว เพราะฉะนั้นใครเจอปัญหาน้ำแห้ง รากไม่สวยทำยังไงดีนะคะ เจอปัญหา ถ้าเจอศัตรูในน้ำเนี่ย ให้ปล่อยปลาหางนกยูงลงไปเลยนะ ตายหมด ปล่อยสักวันหนึ่งสองวันแล้วค่อยเอาขึ้นย้ายไปที่อื่น แบบนี้ถือว่าผักโตสดชื่นนะคะ ตั้ง ใบไม่เหี่ยวเลยนะคะ ใบไม่ยุบ และอันนี้ก็จะเก็บออกผักบุ้งนะคะ ที่ปลูกตัดไปกินแล้ว ตัดออกก็จะเอาไปปลูกที่อื่นโคนมันนะคะ นี่ อันนี้ก็จะไปเลี้ยงสัตว์นะคะ แม่ใหญ่ปลูกเลี้ยงกระต่าย เห็นไหม รากฟูสวยมากเลยนะ อันนี้ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำ น้ำก็ไม่แห้งเท่าไหร่เนี่ย ก็จะดึงถอนเก็บออกให้หมด แล้วก็จะล้างกล่องเปลี่ยน เอากล่องไปตากนะคะ ถุงก็จะทิ้งไป เพราะว่าถ้าเอากลับมาใช้ใหม่ ถ้าหากว่าถุงมันรั่วมันก็ไม่เป็นผลดีนะคะ มันทำให้เราเสียเวลา เพราะฉะนั้นไม่ต้องเสียดายปลูกแต่ละครั้ง เพราะว่าถุงใบหนึ่งได้ตั้ง2กล่องนะ เราตัดแบ่งครึ่งเอาได้2กล่อง ก็คุ้มค่าอยู่นะคะ อันนี้ก็ส่วนโคนมันจะเอาไปปลูกต่อก็ได้ จะเอาไปทิ้งก็ได้นะคะ